เอาส่งอะไรน้อง
เอาลองทรงสูงครับพี่
โอเคเดี๋ยวพี่จัด
เฮ้ยน้องพี่เป็นช่างเอ
อ๋อโทษครับพี่เป็นช่าง
อ เองนี่ตลกไม่รู้เวลาเวลา เอาทรงอะไรดีน้อง
ขอแบบตามใจช่างไปเลยพี่ขอแบบหล่อๆนะเพราะว่าผมต้องไปรับหญิงพี่
น้องมาถูกคนแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดให้น้องแบบแจ่มๆเลย แป๊บนะน้อง เจ้าความรักพี่โทรมา ฮัลโหลค่ะที่รัก
เขาอยากไปเที่ยวกับเพื่อนนะที่รัก
ไปไหนคะเขาห่วงนะรู้ไหม
เขารู้ว่าตัวเองห่วง เขาจะดูแลตัวเองดีๆนะคะ
อย่าให้เขาต้องตามนะอย่าดื้อรู้ไหม
ได้เลยค่ะ เขาไม่ดื้อหรอก
โอเคค่ะที่รักรักนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มีเมียเด็กก็ต้องเหนื่อยกันนิดนึง มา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 ของเราต่อกันดีกว่าน้อง
ครับผม
พี่ขออีกแป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะที่รัก
เขาลืมไปอะว่าเขาเงินใกล้จะหมดแล้ว เขาขอสักหมื่นหนึ่งได้ไหมคะ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอที่รัก
ถ้าเขาไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเขาไม่มีเงินช่วยเพื่อนออกอะเขาอายเพื่อนแย่เลยนะ
<laughs> เขา เขาก็คงไม่โอเคอยู่แล้วที่รักรอแป๊บหนึ่งนะคะ รักนะคะจวบจวบ <laughs> น้องพอดีพี่ขอคิดเงินค่าตัดผมก่อนได้ไหมสองร้อย
คิดเลยเหรอพี่
เออน้องสองร้อยน้อง
โอเคพี่ สองร้อยนะ
โอ้แล้วนะคะจูจูจู เออแฟนพี่ยังเด็กต้องใช้เงินเยอะไง
ครับ
นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูแฟนพี่น่ารัก
โอ้โหพี่
ยังเด็กอ้อๆอยู่เลยน้อง เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้ขาวตัวเล็กน่ารักถูกใจพี่ขี้อ้อน
พี่ผมว่าพี่รีบตัดดีกว่ารีบตัดเลยพี่โอ้พอดีผมต้องรีบไปรับเด็กผมอะพี่
ทำไมอ่ะ แฟนพี่ไม่สวยเหรอ
คือแฟนพี่สวยมากสวยเหมือนนางฟ้าผมเลยตกใจสะดุ้งมาอย่างแรง
เออมึงพูดดีอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้เลยน้อง
ไงแจม ไม่นะ พอดีเป๊ะ
เอาน้อง ทำไมไม่รับล่ะ เฮ้ยนี่แฟนน้องนี่เองรับเลย อ่ะ
วางไปแล้ว
ก็เองไม่รับอ่ะ ถ้าเป็นแฟนพี่นี่ไม่ได้เลยนะถ้าพี่ไม่รับนะเป็นเรื่อง
ถ้ากูรับสิเป็นเรื่อง
มา ต่อเลยดีกว่าพี่ว่า
โอ้ย มึงก็ขยันโทรจริงๆโอ้ย
โอ้ย พี่ว่าน้องรับเลยดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยกลับไปรับก็ได้
ถ้าเองไม่รับเดี๋ยวพี่รับให้
โอ้ยพี่ไม่เป็นไรพี่
มันเป็นยังไง บีรับให้อะไรของมึงวะ
พี่
เอ้าก็แค่เนี้ยแหละ
ที่รักอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ว้าว
เจ้าความรัก เจ้าหัวใจ ผมบอกแล้ว ว่าไม่ต้องรับ
มึง